สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ก็เป็นวันที่จะไปส่งของให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้นะครับ ชุดช้างอยุธยานะครับ สองบล็อกเลยนะครับ แล้วก็มีไอ้วัวตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าก่อนส่งนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูครับ อันนี้ก็คลิปก่อนจะส่งของนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆ ไอ้ลูกค้าบ้างนะครับ ที่อุดหนุนกันมาตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นวัวสุโขทัยนะครับ ตัวนี้แถมให้นะครับ เอาให้ เขาเล่นกันก็สภาพสวยๆ ก็หลักพันอยู่นะครับ เล่นกันเป็นพัน ตัวนี้ก็แถมให้ไปครับ แต่ก่อนเล่นกัน 3-4 พันเลยนะ ตัวนี้อยู่ที่คนขายครับ อันนี้ก็เป็นช้างเฟื้องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสลึงนะครับ สลึงสวยๆ เลย อันนี้ก็เป็น 2 สลึงนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 1 บาท ตัวนี้ก็ขนาด 1 บาทนะครับ คนละบล็อกกันนะครับ เป็นคนละตัวกัน เป็นยุคต้นกับยุคกลางนะครับ เนี่ย ก็จะไปส่งของวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ถ่ายมาให้ชมกันก่อนไปส่งของนะครับ เอาไว้เป็นความทรงจำนะครับ เพื่อเป็นเครดิตของตัวเองนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆ คลิปหน้าก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ มีอะไรมาลง เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับ อันนี้เป็นคลิปสดนะครับผม ไม่มีการตัดต่อนะฮะ จริงใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากครับ